Up all night. I miss you all the time. Oh, it's obvious to my friends that when they see you smiling, I go crazy for you. 'Cause you're the one that I like, I can't deny
วันนี้พบกับเซลล์หลินจะมารีวิวรถ
every
MG รุ่นใหม่ ฉลองครบรอบ 100 ปี Anniversary MG ZS และ MG VS Test Review
Even know where to start, 'cause you're the one that I like, I can't deny everything I feel inside. Will you tell me I'm the one inside of your heart? You're so precious, I know I can't deny that, baby, you're my
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเซลล์หลินสิรินธรกับช่อง MG ตี๋จัดหนักวันนี้หลินก็อยู่ที่ MG สิรินธรอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมารีวิวกับ MG รุ่นใหม่นะคะ เป็นรุ่น MG 100 ปี Anniversary นะคะ วันนี้มีอะไรที่พิเศษกันบ้าง เดี๋ยวตามหลินไปชมกันเลยค่ะเริ่มกันที่คันนี้เลยค่ะ เป็น MG ZS นะคะ รุ่นนี้รุ่นเดิมทำมาจากรุ่น X ค่ะ ราคา 759,000 บาท MG เปิดตัวในรุ่น 100 ปี Anniversary นะคะ เพียง 659,900 บาท พร้อมสี Crayon Grey สีเทานมสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ ด้านหน้านะคะ MG เปลี่ยนกระจังหน้าและคิ้วด้านล่างนะคะ เป็นสี Piano Black สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ ที่ยางนะคะ ตัวนี้ของเรารุ่น MG ZS 100 ปี Anniversary มาพร้อมกับยางโยโกฮาม่า215 55 R17 ล้อแม็กขอบ 17 แต่งขอบสีดำเท่ๆ แบบนี้เลยค่ะ และรุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับกระจกมองข้างสีดำเงา รับกับราวหลังคาที่แต่งเป็นสีดำแบบนี้ และไม่พอนะคะยังมาพร้อมกับสลูป panoramic นะคะ และก็ด้านหลังนะคะที่ลูกค้าเห็นนะคะ จะเป็นตัวครีบฉลามแต่งสีดำเงา แต่งแบบสปอร์ตอย่างด้านท้ายของเรานะคะ
ในส่วนของ
ตัวนี้จะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ พร้อมสัญลักษณ์ 100 ปี Anniversary นะคะของเรา และยังไม่พอนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังให้ 3 จุด ซึ่งแต่งเป็นสีดำแบบนี้ เพื่อรับกับคิ้วด้านล่างที่เป็นสีดำเงา แต่งสวยๆสปอร์ตแบบนี้เลยค่ะ ไปดูด้านในกันเลยนะคะ ภายในนะคะจะมาพร้อมเบาะหนังสีดำด้ายแดงนะคะ แต่งแบบสปอร์ตอย่างนี้เลยค่ะ ไม่พอนะคะ ฝั่งคนขับนะคะ ยังมาพร้อมกับเบาะไฟฟ้า ปรับได้ 6 ทิศทางเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่คุณลูกค้าไปเลยค่ะ โปรโมชั่นพิเศษงานมอเตอร์โชว์ MG ZS รุ่น100 ปี Anniversary ดาวเริ่มต้น 0% หรือใช้เงินออกรถเพียง 3,000 บาท พร้อมประกันภัยชั้น 1 และของแถมมากกว่า 20 รายการ ถัดมานะคะเป็น MG VS HEV คันนี้นะคะทำมาจากตัวท็อปนะคะ ปกติราคา 919,000 บาท พร้อมหลังคาดำต้องเพิ่มเงินอีก 10,000 บาท แต่ MG เปิดตัวในรุ่น100 ปี Anniversary เป็นสีใหม่สี Crayon Grey พร้อมหลังคาดำในราคา 789,900 บาท ไม่ต้องเพิ่มเงินเลยนะคะ ตัวนี้ถือว่าคุ้มมากเลยค่ะ และรุ่นนี้นะคะสิ่งที่ได้ต่างมาจากรุ่นเดิมนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของยางนะคะ เป็นยางโยโกฮาม่านะคะ 215/55 R17 พร้อมกับที่ครอบตัวนี้นะคะ เป็นสีดำแต่งสปอร์ตแบบนี้เลยค่ะ และถัดมานะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับกระจกมองข้างที่เป็นสีดำเงา และก็หลังคาแบบ two-tone แล้วก็ราวหลังคาเป็นสีเงาแบบนี้นะคะ ไม่พอนะคะมาพร้อมกับสลูปที่เป็นแบบ panoramic สวยๆแบบนี้เลยค่ะ และในส่วนถัดมาจะเจอเลยว่าเป็นครีบฉลามนะคะ ตัวนี้แต่งให้แบบสปอร์ตมากเลยค่ะ ของด้านท้ายของเรานะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังสีดำนะคะ และก็แต่งไฟท้ายของเราจะเป็นแบบไฟท้ายแบบ LED มาพร้อมกันสัญลักษณ์100 ปี Anniversary นะคะ ไม่พอ เรายังมี เซ็นเซอร์กับระยะแต่งสีดำแบบนี้นะคะ เพื่อให้ match กับสีคิ้ว ขอบด้านล่างที่เป็นสีดำเงาแบบนี้เพื่อให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ ตามหลินเข้าไปดูภายในกันเลยนะคะ และภายในนะคะยังตกแต่งมาพร้อมกับเบาะหนัง two-tone ให้อารมณ์แบบสปอร์ต แล้วก็ไม่พอนะคะ ตัวนี้ยังมาพร้อมกับเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยค่ะ โปรโมชั่นมอเตอร์โชว์ MG VS HEV รุ่น100 ปี Anniversary ดาวเริ่มต้น 0% หรือใช้เงินออกรถเพียง 3,000 บาท พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่ง และของแถมมากกว่า 20 รายการลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจรุ่น MG 100 ปี Anniversary ของเราทั้ง 2 รุ่นนี้นะคะ อย่าลืม โทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะ หรือสแกน QR code เพื่อติดต่อสอบถามข้อมูลพิเศษนะคะ หรือโปรโมชั่นพิเศษกันได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง MG ตี๋จัดหนัก และก็โชว์รูม MG สิรินธรของเราด้วยนะคะ วันนี้หลินต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ